สวัสดีครับพี่น้องป้องปายผู้ที่รับชมนะครับ ช่องบ่าวสถาพรคนมักเลาะครับพี่น้องครับ วันนี้บ่าวสถาพรอยู่ที่อ่างเก็บน้ำนะครับ หนองโศกไห บ้านหนองบัวบานครับ อยู่นี่สิมีศาลพระภูมิครับ ศาลพระภูมิเจ้าที่ ใต้ต้นจามจุรี หรือว่าต้นสำสาเนาะพี่น้องเนาะนะครับ หรือว่าต้นก้ามปู ภาษากลางว่าจามจุรีครับ มื้อนี้จะมาขอเลขขอหวยนะครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศสีฮ้อนๆ ตอนนี้เจ้าที่เจ้าฐานเอ้ย ลูกหลานขอโตเด็ดๆ ให้พี่น้องที่รับชมคลิปช่องบ่าวสถาพรคนมักเลาะ ให้ถูกหวยรวยเบอร์กันเด้อ สาธุ สาธุครับ อันนี้ก็เป็นต้นจามจุรีใหญ่ครับ โอ้ คงสิหลายสิบปีครับพี่น้องครับ ต้นเก่าแก่นะครับ เฮาก็สิมาเบิ่งศาลเพิ่น เพิ่นสิให้โตเด็ดๆ บ่ ปู่เอ้ย ให้โตเด็ดๆ เด้อ โอ้ย อันนี้งูยางครับ <laughs> ตกใจ งูยางสองตัวครับพี่น้องครับ เฮี้ยงกันลองซองอยู่นะครับ เฮี้ยงกันลองซองอยู่ สิว่าแม่น 22 ซะบ่วันนี้ นี่งูยางครับ งูยาง สงสัยงูมันโคสงาครับ งูยาง บ้านปู่งัวมาหันบ่นี่เนาะ เอานี่ศาลเก่าครับ มาเบิ่งเลยครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง มีตัวใด หาขูดครับ ส่วนอีกากับฮ้องหาหาอยู่นี่ละ หาหาอยู่นี่ <laughs> อ๋อครับ เห็นบ่ เห็นบ่ โอ้ หาแท้เนาะ 55 บ่ 52 เนาะ โอ้ นี่ตัวนี้เนาะ นี่ ตีเอาพี่น้อง ตีเอา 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 อีกากะฮ้องครับ อีกากะฮ้องหาหาอยู่ ส่วนงูแหงสองตัวนี่ก็เป็น 5225 เอานะครับ 5225 นะ สาธุ สาธุเด้อปู่เด้อ บอกเลขเฮงๆ มันๆ ให้ลูกให้หลาน ให้พี่น้องที่รับชมทางคลิป ถูกโชคๆ มันๆ นี่เด้อปู่เอ้ย สาธุ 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 สาธุ